สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกิฟอีกแล้วนะคะ กิฟก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ Colly Collagen ตัวนี้นะคะ เป็นคอลลาเจน นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ มีคอลลาเจน หกพัน มิลลิกรัม อืม สินค้าตัวนี้ถามว่าทำไมถึงว่าเอ่อทำไมกิฟถึงมารีวิวใช่ไหม ก็ คือทานเข้าไปแล้วกิฟแบบ รู้สึกแบบเออจากเมื่อก่อนแบบผิวแบบขาวขาวเหลืองเหลืองแบบเหมือนคนป่วยอะค่ะ ใครที่ดูคลิปกิฟไปก่อนหน้านี้ก็จะทราบว่า หน้าแบบเหลืองๆเหมือนคนป่วยอะค่ะ แต่พอทานตัวนี้เข้าไปมันเห็นผลภายในเอ่อหนึ่งอาทิตย์เออมันก็จะแบบขาวออร่าใสขึ้นนะคะเออชอบ ก็จากจากเมื่อก่อนขอบตาค้ำๆใช่ไหมคะแบบนอนดึกอะไรเงี้ยเออขอบตาแบบก็จะแบบค้ำเหมือนหมีแพนด้าอะไรอย่างงี้เลยอะเออ ก็มาทานตัวนี้เข้าไปแล้วรู้สึกแบบ โอเคอะค่ะขอบตาหายเนี่ยอืมก็ มันไม่ได้ช่วยแค่แบบว่าใบหน้าด้วยนะคะมันก็ช่วยด้วยทั้งหมดแบบผิวพรรณแบบเนี่ยก็ก็ผิวกิฟจริงๆมันก็จะช่วยใสขึ้นมาดูผิวใกล้ๆเนี่ยค่ะ มันมันใสมันใสขึ้นมากมันใสไปทั้งตัวเลยค่ะดูเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูขานะไม่ได้ทาครีมอะไรเลย เนี่ยเออมันมันมันใสขึ้นมากอะค่ะ ก็เลยแบบเอออยากจะมาแนะนำแบบหลายๆคนที่แบบอืมยังยังยังไม่ทราบว่าสินค้าตัวนี้มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ ก็ เอ่อสินค้าตัวนี้มันปลอดภัยก็เลยแบบอยากจะมาแนะนำถามว่าปลอดภัยยังไงก็คือว่าสินค้าตัวนี้ได้ผ่านอย.แล้วเรามาดูอย.กัน อ่าเห็นไหมคะ ดูเลขที่อย.กันนะคะว่าของแท้หรือของปลอมแต่ว่า กิฟได้เข้าไปเช็คที่เว็บไซต์เอ่อของอย.แล้วเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูกันชัดๆนะคะเดี๋ยวกิฟจะอ่านให้ฟัง เลขที่อย.หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เจ็ด สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งนะคะ อ่าย้ำอีกทีหนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เจ็ดสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่เชื่อว่าเป็นอย.แท้ หรือไม่แท้อืมก็เข้าไปเช็คได้ที่เว็บอย.นะคะ ก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะ ถามว่า เอานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นแล้ว กลัวเรื่องสารกัมมันตภาพรังสีไหม คอลลาเจนตัวนี้จะมีสารกัมมันตภาพรังสีไหม อ่ะ พูดกันถึง ตามหลักความเป็นจริงดีกว่าเนาะ ก็ถ้าเกิดว่ากิฟไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นอย่างเงี้ย เออแล้วแล้วแบบตัวกิฟเองโดนโดนสารตัวเนี้ยสารสารกัมมันตภาพรังสีจากญี่ปุ่นนะคะเออ แล้วถามว่ากิฟเองจะเดินออกจากประเทศเขาได้ไหม คำตอบคือมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วค่ะเขาคงจะไม่ออกนอกประเทศเขาอ่ะถ้าสมมุติว่า กิฟออกมาได้แต่ว่าตัวกิฟเองได้รับสารตัวนี้เข้าไปสารกัมมันตภาพรังสีเข้าไปเนี่ยแล้วกิฟจะเข้ามาในเมืองไทยได้ไหม คำตอบคือมันก็เป็นไปไม่ได้ที่กิฟจะเข้ามาในไทยได้อืมเพราะว่าเขาก็ต้องตรวจที่ เออเขาเขาก็ต้องมีเครื่องตรวจของเขาถ้าเกิดว่าแบบว่าเออเรามีสารตัวนี้เข้ามาเราก็แบบแพร่กระจายให้แบบเออคนอื่นได้รับอันตรายใช่ไหมคะเออมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกที่ว่า คอลลาเจนตัวนี้มันจะมีสารกัมมันตภาพรังสีถ้าตัวนี้มันมีสารกัมมันตภาพรังสีปนเข้ามาจริงๆคิดว่าคนขายเขาคงจะโดนจับไปก่อนหน้านี้แล้วแหละแล้วก็คนขายคนขายเขาแบบ ก็คงจะตายไปแล้วแหละถ้าโดนสารตัวนี้ค่ะเออ ก็ แบบอยากอยากจะให้แบบศึกษาดีๆก่อนที่จะมาทานอะไรอะไรอย่างนี้ว่าแบบเออมีอย.หรือเปล่าอย.แท้ไหมอะไรอย่างนี้ค่ะกิฟก็มาแนะนำอืมว่ามันว่ามันดีจริงๆมันมีอย.จริงๆอย.แท้จริงๆ ก็เลยอยากแนะนำอืม ก็อะไรดีๆแล้วก็อยากแนะนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเออ ก็ที่บ้านก็ทานทานกันทั้งครอบครัวเลยค่ะก็รู้สึกโอเค happy กับสินค้าตัวนี้ถามว่า ถ้าเกิดว่ามีมีคู่แข่งเอ่อทำทำเอ่อสินค้าตัวนี้ลอกเลียนแบบขึ้นมา อืม เป็นคอลลาเจนเอาสักประมาณหมื่นมิลลิกรัมสองหมื่นมิลลิกรัมสามหมื่นมิลลิกรัมถามว่ากิฟจะทานยี่ห้ออื่นไหมอืมคำตอบคือไม่อะค่ะกิฟรู้สึกว่า ติดใจแล้วก็ชอบยี่ห้อนี้เพราะว่ามันมันเห็นผลลัพธ์อะค่ะมันเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนชัดเจนมากๆแล้วรู้สึกแบบ ทานเข้าไปแล้วจะรู้สึกรักอะรักคอลลี่อะเออเออแล้วก็แบบ พูดง่ายๆว่ารักแล้วก็ รักคอลลี่แล้วก็แบบจะรักคนขายคอลลี่ด้วยถ้าเกิดว่าใครได้ทานแล้วกิฟว่ากิฟเชื่อว่า จะรู้สึกแบบนี้เหมือนกิฟเออเหมือนเหมือนกันทุกคนอืมนะคะ ก็ ฝากไว้ด้วยก่อนก่อนจะทานอะไรก็อยากให้แบบว่าศึกษารายละเอียดศึกษาข้อมูลนิดนึงไม่ใช่แบบว่าอะ เห็นแบบเออตัวกิฟเองสวยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นกิฟทานอะไรกิฟก็สวยคือแบบไม่อยากให้คิดอย่างนั้นเอออยากจะให้ศึกษาก่อนไม่ใช่แบบว่าคือพูดอะไรแล้วก็แบบคือเชื่อหมดอ่าอะไรประมาณนี้แบบเออก็ ฝากไว้ด้วยสำหรับคนที่แบบว่า เออยังไม่รู้ว่าตัวนี้คืออะไรอะไรยังไงอันนี้กิฟก็แค่แบบแค่มาแนะนำแต่ก็ก็อยากให้เช็คเช็คดูก่อนว่ามันมีอย.แล้วก็เป็นแบบเอออย.แท้เออค่ะ ก็ของแท้ก็มักจะมีสินค้าลอกเลียนแบบตามกันมาเนาะเออก็ไม่ต้องแปลกใจ ถ้าเกิดว่า เห็นสินค้าลอกเลียนแบบก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันดีจริงๆ มันก็เลยต้องแบบมีของลอกเลียนแบบตามกันมาค่ะ นะคะ ใครสนใจก็ติดต่อกิฟได้นะคะ ที่เพจเอ่อ Colly Collagen C O L L Y แล้วก็เอ่อ C O L L G E N แล้วก็ Group Gift นะคะ G O O แล้วก็ F G I F T ค่ะ ขอย้ำนะคะว่าเป็นยี่ห้อ Colly อ่ะ อร่อยค่ะ ทานแล้วอร่อย อืม อยากให้มาทานกันนะ แล้วคลิปหน้ากิฟจะมารีวิวผิวตัวเองหน้าตัวเองที่แบบเอ่อ no makeup นะคะว่าจะใสแค่ไหนมาดูกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย